ใกล้ปีใหม่ทำดีมีวินัย ขับขี่โดยปลอดภัย สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ทั้งที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศ วันนี้มีพระมีแต่ได้ขอเสนอ พระเกศไต่ข้ามซุ้ม พระเกศไต่ข้ามซุ้ม ประมาณ2 ปีที่แล้ว ท่านผู้ชมท่านหนึ่งถามมาว่า พระสมเด็จวัดระฆังมีแม่พิมพ์ พระเกศไต่ข้ามซุ้มหรือไม่ครับ ตอบไปว่า แม่พิมพ์พระเกศไต่ข้ามซุ้ม ไม่มีไม่ปรากฏในพระสมเด็จวัดระฆัง วันนี้หาก FC ท่านนั้นได้ฟังอยู่ มีพระมีแต่ได้ขอชี้แจงเพิ่มเติมว่า ในพระสมเด็จสองคลอง ที่ใช้แม่พิมพ์ของวัดระฆัง แต่เนื้อในเนื้อมวลสาร เป็นของสมเด็จบางขุนพรหมนั้น บางองค์จะมีแนวพระเกศคล้ายจะไต่ซุ้ม เช่นพระสมเด็จองค์นี้ เมื่อใช้ปลายนิ้วสัมผัส บริเวณแนวพระเกศชนเส้นซุ้ม จะสัมผัสได้ถึงความนูนเล็กน้อย ปลายสัมผัสจะสะดุดความนูนเล็กน้อย แนวพระเกศช่วงชนซุ้ม จะยกตัวขึ้นไปหาเส้นซุ้ม จากโคนตรงราด ปลายกระดกยกตัว คล้ายจะไต่ข้ามซุ้ม แต่จะไม่เห็นแนวเส้นพระเกศพลาดทับไต่ข้ามซุ้ม ใกล้ปีใหม่ทำดีมีวินัย ขับขี่โดยปลอดภัย สวัสดี